นี่ก็เกลือเขาสุเพิ่นเด้อ ถาดไฟถาดมัน กระตุกไฟมัน อืม ทางนั้นก็ได้คันคันตัวนั้นให้กินก่อนแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นผู้ยืนเบิง คันตัวนี้กินก่อนตัวนั้นเป็นผู้ยืนเบิงคันมันกินคนละเถื่อนะ ต้องอันนี้หันต้องเอาออกห่างๆกันได้คาดาว่าเฮียงกันนั่น บ่กิน ยืนเบิงต้องห่างกันแล้วจัง กินไผกินมัน แบบนั้นสุเพิ่นนะ บ่ได้ญาติกันได สบายดี เอ้ยไปตลาดมาเด้อพี่น้อง <laughs> ไปตลาดไปซื้อแนวกิน มาเบิ่งว่าได้อีหยัง ได้หยังมากินว่าซั่นซะ ได้เนื้อเหมือนเดิม ไปจักเนื้อซื้อแล้วไปตลาดนะ มีแต่เนื้อ อืม ได้เนื้อนี่ เนื้อควาย สองแสน อันนี้เนี่ยเพิ่นแถมเพิ่นแถมให้อันนี้นะเพิ่นแถมให้อันนี้ น้องสาวเขาแถมให้ อืม นี่เด้ งามงามได้เนื้อก้อนนะนะ มีบีมีเพียให้เรียบร้อย สองแสนกีบ สองแสนกว่าเบิ่ง ฮอดบ่สองร้อยเนาะ ร้อยหนึ่งกะหกบาท ห่วยสองร้อยกว่าพุ่นได้ สองร้อยกว่าบาทพุ่นได้ สองแสนนี่ก็ได้ <laughs> สองร้อยกว่าบาทพุ่นแล้ว เมื่อยไปใส่มากับเมื่อย แล้วก็ได้อันนี้สมพัก สองถุงสิบห้าพันกีบ สมพักบัวสมใส่ตีนงัวตีนคุ้ยนะ สองถุงสิบห้าพันกีบเศร้าห้าบาทสองถุงนี่เศร้าห้าบาท ตัวไปกิน ได้ผักกาดขาวหัวหนึ่ง นี่ก็เศร้าห้าบาทคือกันสิบห้าพันกีบ อันนี้ก็ได้ มาเคลื่อนมักเล่นเนี่ยก็แพงๆได้มักเล่นเนี่ยก็ได้ เศร้าบาทมึงแน่เศร้าบาทสิบพันกีบ แพงมักเล่นยังแพงอยู่ ก็ได้เนื้อหมูสามชั้น เหมือนเดิม <laughs> บ่ขาดได้เนื้อหมูสามชั้น แสนนั่น แสนเท่าไหร่วะแสนซาว แสนซาวกิโลกัว โลกัวแสนซาว นี่ก็ นมปนโอวัลตินอันนี้ของหมักข่อย เปลี่ยนกินนั่นเปลี่ยนกินกาแฟแล้วก็มากินนม อืม แล้วก็มาได้อันนี้ แนวคัดผิว สามอันเนี่ย สามโหลดแสนหนึ่ง สามโหลดสามโหลดแสนหนึ่งแสนกีบ ร้อยกว่าบาท หุก ใส่นี่แหละหุกใส่กระต้นกระโตหุกใส่แขนใส่ยังนี่แหละมันจะเป็นไข้ออกอันนี้นะ วานหางจระเข้อันนี้ อันนี้หัน จักมันดอกอะไรยังดอกอันนี้ หอมได้กินหอมหอมอันนี้นะ อืมหอมไปคนละแบบ มาท่านได้ใส่จักเถื่อดอกหากซื้อมาใส่นี่แหละ น้องหักมันขายในตลาดน่ะมันให้ซอยก็เลยซอยมันซะ มันขายลดราคาสามอันนี้แสนหนึ่งเขาขายอันเดียวนี่หาสิบพันเขาขายนะ นี่เพิ่นขายให้เอื้อยเพิ่นหน่อยสามอันนี้แสนหนึ่ง อืมแนวงาม ไปนาบ่ เออ ยังมาแล้วบ่เข่าฮะ เออ นางน้อยลูกไม่ลง <laughs> ลูกสาวไม่ลง ลูกเสี่ยวค่อย ได้เล็กปิ้ง เล็กปิ้งเนี่ยก็สามสิบเจ็ดพัน เล็กปิ้งนี่ ซื้อมาไว้ ปิ้งนั่นปิ้งนี่ อืม แล้วก็ได้ข้าวซ้ำ อยู่เฮือนมีแต่ซ้ำน้อยๆ ก็เลยซื้อซ้ำใหญ่เนี่ยซะฮะ เวลาเขาล้างถ้วยล้างหยังก็ง่ายเลย ไม่ได้แพงดอกใบหนึ่งสี่สิบบาท ใบละเศร้าพันกีบ ถึก บ่แพง <laughs> ต้องใส่ ซ้ำอย่างเนาะมันบ่แพงมันถืก หากมาใส่กับมันเพิงดอกถ้าใส่บ่เพี้ยนก็แตก หัวมันแค่นั้นแหละซ้ำมันนี่นะมันดีๆดอก มันคือซ้ำโยมซ้ำโยมมันเอาใส่ได้ดน เนาะเอาโอเคเมื่อเท่านี้รายการแม่หมอนไปตลาด <laughs> รายการไปตลาดหมดเท่านี้
สวัสดีครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็ออกมาเฮือนอ่นเด้อพี่น้องเด้อ
พากันมาขาหานพี่น้อง
ออกมาลิ่นอืม
มาเฮ็ดห่านกินกัน
มาเพิ่นเห็นสิเพิ่นนั่น เฮ็ดพี่สัง
ห่านแม่แม่
กิน
มันตัวใหญ่ไรเอินห่านเลย
ใหญ่บ่
ใหญ่ครับ
เออ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดได้ได เฮ็ดได้ไดกิน
สิเฮ็ดลาบเพิ่นว่าแล้วก็เฮ็ดเลือดแป้งแน่
เออเฮ็ดได้ สิเพิ่นสิพากินลาบ
น้องโอนน้องโอนมาเลี้ยงเลือด
ออเตอร์ออเตอร์
เลือดแปลงในโทษต้องเพิ่นไปแล้วเพิ่น
คนขี้ดื้อ
ที่ให้
ออเตอร์คนขี้ดื้อขี้ไห้
โอ้ยข้าวหยอกลูกข้าวหยอก
เออสิเพิ่นสิพากันกินลาบ เป็ดลาบหยังผักหอมผักแหม แม่มอนบ่อยู่เลยสิเมื่อแล้ว เออกระปูเพิ่นกระปูนา อืม ตัวนี้สิปิ้งบ่เนี่ย สิเอือบปิ้งอันนี้ คนรอคนรอคน อาบน้ำแล้วทำเอกเพิ่นเพิ่งบ่ได้สินอน ฮะ เฮ้อบ่นอนบ่ เออเท่าขี้ดื้อ มาเบิ่งทางนั้นลูกชายขอยเตรียม สิไปแก้ไม้เด้อพี่น้อง แปลงล้อเลย บ่าวน้อยเพิ่น พากันไปแล้วสองไอ้น้อง ไปแก่ไม้แก่พื้นลงเตา ไอ้มอนกอกจะเฮือนตะอ่นก็มาบ่ได้อยู่กินเป็ดเพิ่นว่า อาจจะบ่อยู่กินบ่ว่าซะบ่ข้อยสิเมื่อก่อนวะ ทางนั้นสิไปแก้ไม้แล้วจะได้รถไปแก้ไม้แก้พื้นวะ เมื่อก่อนก็เลยบ่ได้อยู่กิน
เอาเองยังกินได้อยู่
เป็ดนำ เขาพากันกินเป็ดเขาซื้อเป็ด
ตัวกินแล้วบ่
เขากำลังสิลาบแล้วก็เฮ็ดเลือดแป้งเฮ็ดปิ้ง
เราจะไปบ่
เป็ดเป็ดผูตัวบักใหญ่
จะไปบ่เรียนส่งคนเดียว
บ่บ่เขาบ่อยาก เขาบ่ได้อยากเป็ด
แต่ว่าจะอยากไปสิเรียนไปส่งก่อน
บ่
มาจะไปเอา
สองกับน้องซื้อเพิ่นนั่นออกเงินกันซื้อ ผู้ละแสนห้าพัน
ปลาโทษสามแสนโมเป็นน่ะ
เป็ดนั่นสองแสนสิบออกกันออกกันผู้แสนห้าพันกีบ
ยังมีหะยังมีซิปอีกอยู่
เออสองแสนสิบเป็ดนั่นเป็ดผู้ตัวบักใหญ่ ออกกับน้องมนต์น้องอ้นกับน้องมนต์ออกกันสองกับน้องเพิ่น
โอ้ยเขาบอกอยากได้สร้างเงินแปลง
ผู้หนึ่งแสนห้าพัน ก็เฮ็ดนำกันอย่างนั้นแหละอ้นน้อยสามกับน้องเขาเลยอยู่ในหันนะ
เออ
เออเขาพากันสิเฮ็ดเลือดแปลงกินสิปิ้งเป็ดกับพี่พี่เด้อ
ไปไปไปสร้างเงินแปลง
ตาอ้น
ได้สร้างเลือดแปลงบ่
โอ้ตาอ้นก็เป็นคือกันเห็ด เพิ่นก็เป็นเห็ดคือกัน
เป็นบ่
อืมเพิ่นว่านางมนต์ว่าอีแม่อาเจ้าบ่อยู่กินบ่กะ ให้เขามาซั่น อันนั้นมาเอาเจ้า เพิ่นว่าให้ไอ้น้อย
ปิ้งบ่
เอา เขาบ่เขาว่าเขาบ่กินดอกเขาสิเมื่อแล้วเขาว่า อืม อันนั้นก็จูดอัน ไม้สนไม้ที่ว่ามันไหม้บ่หมดเด้อพี่น้อง อันนั้นนะ กองอยู่ค่ะ สนไม้ที่มันไหม้บ่หมดถ้าเบิ่นเพิ่น เผาอยู่นะฮะ
บ่ เอาเดี๋ยวบ่
จักล้อไม้ได้จักล้อไปตัดวานนี่ได้บ่สองล้อ
สองล้อเจ้าได้เป็นเตาเจ็ดเป็นล้ออยู่ไปคน
เมื่อวานนี่ได้
แหมรวมเบิดที่เฮาไปบั่นไว้แต่ละมื้อนะ
เออสิวันไว้มื้อก่อนหั่นบ่
มีแต่แก่อย่างเดียวก่อนมันมีบั่น
เออมีแต่ไปแก่อย่างเดียว
ไปแก่มาแก่มาเอาลงไปแก่ลงมาไปแก่
เออ
มีแต่ไม้
มีแต่ไปเอามาเอาขึ้นล้อแล้วแกมาโลดเออ
ขาอย่างนั้นเลยนะมีแต่ระดับทางสามสิบสองผู้ แก่คนมันเลย
เออ
พอตรงกลางตรงกลาง
เออ
มีแต่รุ่นนั้น
ไม่งาไม่ยังมาทำแม่นบ่
เออปลายมันมาดัง
อืม ไม่งาไม่ยังไม่นั่นมันก็พอเป็นพื้นไม่สำแขนสำยังก็เอามาโลดเลย
เอาไว้แล้ว
เออเอาหมดโลดเลยสำแขนสำแข้งน่ะ
เอาวัดต้นจง
อืมเอาโลดอ่ะ
เอามันมาเลยเอาปลาย
เบิ่งลงไปเบิ่งเตาเพิ่นเอาขึ้นหมดบ่ไม้ที่อัน ไม้บ่หมดนี่ เบิ่งด้วย โอ้ยยังบ่ได้เอาขึ้นหมดเนาะ อันนี้ ตัวมันบ่ไหม้ยังอยู่ นี่ เออ พอคิดว่าเพิ่นเอาขึ้นไปเผาอยู่หันหมดได้ โอ้ คะแนนใหม่หมดมันก็ได้หัด หกเจ็ดสิบสองพู้นแล้วอืม ยังลายอยู่ตัวบ่ใหม่นี่
ผู้ดันปึ้งปึ้ง
เฮ็ดได้ไดตอกแป้นใส่บ่
แล้วตอกพอมันแต่บองคือมันมีแต่ไม้น้อยอย่ามันตกมันสิทูที่ล้อที่เวลาเขาแก่
ป้องขางมันหั่นบ่
เออ ตอนนั้นแก่ไม้ใหญ่มากเนี่ยมันบ่ล้มก็เลยพากันตัดออก
ใส่ เออ
มันมันล้มขาง
วันนี้เอาไม้น้อยละเอานี่ขันมันไว้
มันเบิดเลยนะไม้ใหญ่ มันเหลือแต่ไม้สำคัญสำ
หมดแล้วอันบ่ซุ่มใหญ่ๆหมดแล้ว
เบิดละ มันสิตัดไม้เหลืออันก้อนน้อยรุ่นทางนี้นึงก่อน
เออ เออ
รุ่นสำคัญใหญ่กว่าขาหน่อยหนึ่งนะท่านน้อง
เออ ยังต่างหาตัวปลายมันว่าซั่นซะ
เออเขามาเผาถ่านเนาะเหลือแต่ไม้เผาถ่านแล้วมัน
อืม
ซ้ำจนฮอดสักแขนอยู่แล้วสีเอาเบิดแล้ว
เออเอามาแล้วเราสำแข็งสำขาสำแขนก็เอาโลด เอามาโลด มาเผาถ่านมาเฮ็ดพื้นดัง อืม อันนี้ก็ เพิ่นสิปาดจักสิปาดเฮ็ดหยังละอันนี้ก็ได้
มึงเลยเผาถ่าน
อืมปาดตัวใดเป็นเป็นอันนั้นก็
จักได้มีแต่ต้นก็เจ้าตัดไปได้ไปทีเอา
ก็เอา
จักสติเขาตัดไปแล้วเขาเอาหัวไปตัดทีนะ
เบิ่งนึกว่าหา วนบน ตัวใดมันเป็นเวียกก็ซอยเอาตัวใดบ่เป็นเวียกก็เป็นพื้นเผาถ่าน
โอ้ได้เบิดแล้วขันซอยเฮ็ด
อืม
กัน
ซอยเฮ็ดคาโต๊ะคาหยังก็ได้เลยนี่
ได้เบิดแล้ว
อืม ทางนั้นก็ได้ เป็นเวียกหมดแหละแม่ยางดำ หืเบิ่งจะมาสอมันจะออกข่อยนะ อืม โอ
หมายลงไปได้เบิด้
ยวนก็วนแต่แท้เบิ่งนะกว่านี่ เขานั่งนะสักนั่งน้ำยางว่าสักกับยางไปน้ำโพดแล้วก็เรียกกระโดดแล้วซุ่มเจ้านี่ซ้องไอ้น้องนี่จะมันย่านลื่นกันแท้ๆ โพด
เขาหยอกตัวหนึ่งตัวหนึ่งว่าเพื่อนเลย
บ้าเออหยอกตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งก็มาเพื่อเราได้อันนี้ก็ย่านลื่นได้น้อยๆอันนี้ก็ได้ อืมโพดได้ซุ่มเจ้านี่ได้ อืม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 ตีซะบ่นี่วะหื แทงตุ้ยออกตุ้ยออกแห้งไงอันนี้นี่เท่าเลยโกโก้นี่โอ้ยตายแต่เจ้านี่
บักดำนั่นก็ใหญ่คือกันมันลง
อืมอันนี้ก็ตุ้ยเล่นี่ก็ได้ตุ้ยเล่นี่ก็ ตุ้ยเด้พี่เด้นี่ก็ได้นี่สอดำนี่ก็ได้ พี่เด้นี่อืม
หูดี คือสิตายถึงยินเสียงกระโตกแล่น
อืม ก็ก็เจ็บนี่จะมากัดข่อยนะ
มันมักเห็นนะ
อืมมักแห่นอืม อันรถก็จะมาเอาถ่านมื้อเช้านี่ก็ลึงเขาได้ หยอกเขาได้ชาวโกโก้เพิ่นก็ชาวดำ มาเอาถ่านในมื้อเช้านี่หาศพ
เออ
อืม
พวกกันขายน้ำนะ
เมื่อเมื่อคืนนี่หันกระตุกน้ำมันเต็มรถเข้ามาเก็บกระตุกน้ำเมื่อคืนนี่หัน แล้วเลยบ่ได้เอาเมื่อวานนี่หันนะ
เอา คือบ่บอกสัก
เมื่อวานนี่หันบ่ได้เอา
ครับ
แล้วก็กะมาพี่เดี๋ยวเมื่อวานนี่แล้วก็บอก
ไม่ใช่มาบนเห็นเลย
แล้วมาค่ำแล้วแล้วมา ไปเก็บตุกน้ำนะว่ามีแต่ตุกน้ำบ่มีบ่อนเมียนทานบ่ได้เอาเด้อแล้วว่ามื้ออื่นเช้าเขาสิมาเอา ดีแล้วมาเอามื้อเช้านี่ เอาไปแล้วหาศพ เอาเมื่อแล้ว แล้วมาเก็บตุกเป่าตุกหยังอะไร
อืม
อืม
โอ้สูบเพิ่นกันเลย
ยังสูบได้อยู่บ่สูบ
เออเนี่ยสุด
พอซื้อใหม่เลยแหละ
บ้าแล้วย้อนจะได้สูบ
ซื้อเอาใหญ่กว่านี้อีกน้อยโพดอันน่ะ
มัน
อืม
ใส่โบรถไปก็ได้พอดี
โอ้ยสิบ่รถได้ก็แม่นอยู่ดอก
แพงก็เลย
บัดแกไม่มาน่ะป้าตัวตีนหล่อแปรแบบแสบ เป็นตะยามันแตกผลึก อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อแม่มอนก็ ถ่ายลักจอกลักแกกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลย ถ่ายให้เบิ่งไปใส่มาใส่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อ <laughs> ชีวิตการเป็นอยู่ของแม่มอน
คนบ้านนอกก็จะนี่แหละ
<laughs> โอเคนะพี่น้องบายน้อย <laughs>